พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครอยากให้ตรงนะคะ ทักมาจองคิวดูดวงได้ ซึ่งวันนี้มีโปรแบบแชทนะคะ1คำถาม35 2คำถาม50นะคะ ใครสนใจนะคะทักจองคิวได้นะคะทางไลน์เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับหัวข้อที่ว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เรามาเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ พลังงานของเขาเป็นแบบไหน พลังงานของเขาเป็นแบบไหน เป็นคนใจเย็นนะคะ มีเหตุมีผล ตอนนี้เขากำลังวางแผนในเรื่องของอนาคตที่จะแบบทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้น ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาอาจจะเป็นคนใจบุญชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่อาจจะศึกษาเรื่องของธรรมะนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณ10ไม้เท้าทำงานค่ะ ทำงานเยอะมาก ทำงานหนักมาก แบกรับภาระเยอะมากนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณบ้างานอย่างหนักเลย จนแทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะ ทำแต่งานนะคะ สนใจแต่งาน ช่วงนี้คุณเหนื่อยเนาะ คุณมีพลังของพลังงานของความเหนื่อย อาจจะแบกอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ เรามาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะคะ อัศวินไม้เท้า The Fool ขออีกหนึ่งใบ เด็กถือดาบ พลังงานนะคะ มันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่อาจจะ ยังไม่ได้มีสถานะ บางคนยังไม่ได้มีสถานะ ดูเรื่อยๆนะคะ ดูชิลๆจนอะไรรู้ปะ จนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งดูเอาแต่ใจ ดูเป็นไปได้ยาก หรือดูเป็นปล่อยให้รอคอย คนรอก็รอค่ะ คนทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำ คนอยากจะทำตัวชิวๆก็ไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนไม่มีความมั่นคง มันเหมือนไม่มีความชัดเจน บางคนไม่มีสถานะ บางคนดูคบไปวันๆนะคะ ดูไม่มีอนาคตที่จะไปร่วมกันอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถ้าเรื่องราวของคุณนะคะ เป็นประมาณนี้ เราจะไปดูกันว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เรามาดูกันนะคะ เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ อัศวินดาบ Judgment 8 ดาบ Strength เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเป็นไปดั่งใจเขา มีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆ ซึ่งเขารู้นะว่ามันมีปัญหาในความสัมพันธ์ ปัญหาในที่นี้คือมันมีการอดทนในการพูดคุยกัน แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจหรือว่าเป็นความเหนื่อยนะคะ เป็นความเหนื่อยในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ ซึ่งเขารู้ดีค่ะ แต่ว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะ ที่มันจะ แปรเปลี่ยนในอนาคตเนี่ย มันสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะต้องผ่านความอดทน ผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ถ้าคุณไปกับเขาได้ แล้วคุณอดทนต่ออุปสรรคนั้นได้นะคะ เขาถึงจะยอมมอบความรู้สึกหรือว่ายอมให้สถานะหรือความรู้สึกที่ชัดเจนกว่านี้ เพราะว่า เขาเองเนี่ยอาจจะเคยผ่านเรื่องราว ความเสียอกเสียใจหรือผิดหวังมาทำให้เขาเปิดใจได้ยาก พอเปิดใจได้ยากอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ ที่พร้อมที่จะไปกับเขาเนี่ย ก็จะต้องแบบว่าใช้ความอดทนเยอะ อยู่กับสถานการณ์ที่ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความจริงใจ ต้องใช้เวลา ซึ่งมันเป็นมุมของเขาที่เขารู้สึกว่า เขาเองเนี่ยอยากได้คนที่เข้าใจเขาจริงๆ แต่เขาลืมคิดไปว่าจริงๆเขาก็ควรจะต้องเข้าใจคนอื่นด้วยนะคะ หากว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการ10ถ้วยนั่นหมายถึงคนที่พร้อมจะไปกับเขาในระยะยาวๆ ที่จะเป็นคนรัก คนที่สร้างครอบครัวไปด้วยกัน คนที่จะไม่ทำให้เขาผิดหวังซ้ำๆ หรือไม่ทิ้งเขาไว้กลางทาง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะคัดกรองคน สแกนคน หรือมีบททดสอบในความรัก มีบทพิสูจน์ความรักสำหรับเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ด้วยความที่เขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ มันเลยทำให้ปัญหาของความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย ซึ่งเขารู้ค่ะ เขารู้ แล้วแต่เขาก็ยังมั่นใจในความรู้สึกของเขา มั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก หรือเขาอาจจะคิดว่าถ้าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ เขาเองก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ เพราะว่าเขาเองก็มีความสุขกับตัวเองได้เหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาเอาแต่ใจตัวเองมากๆ โดยที่ไม่ได้มองถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย หรือมองถึงความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะนั่งทดสอบ ความจริงใจ นั่งพิสูจน์รักแท้ หรือคุณจะ move on เดินต่อไปข้างหน้า เพราะว่าเขาเองยังมีความคิดเสมอว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเองก็มีคุณค่าเหมือนกันนะเนาะ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดีๆนะคะ ว่าคุณจะทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ หรือเปล่า แต่ถ้าทางสรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลถามว่าเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการคนรักแน่นอน แต่ต้องเป็นคนรักที่พร้อมจะไปด้วยกันได้ยาวๆ แล้วต้องผ่านบททดสอบ ผ่านบทพิสูจน์จากเขานะคะ ใครอยากไปต่อนุ่นก็เป็นกำลังใจให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอักษรนะคะเมื่อของเขามีชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ว่าอะไรมั่งนะคะทอฐานค่ะตัว R ค่ะ ขอขวดคอระฆัง สอสลาค่ะทอทหาร วันศุกร์วันอาทิตย์วันศุกร์วันพฤหัสวันเสาร์นะคะ วันอังคารวันจันทร์นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีสิงห์ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็มีดินน้ำลมไฟนะทั้งสี่ ธาตุเลยโดดเด่นไปที่ราศีสิงห์นะคะประมาณนี้ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะวันนี้ก็มีโปรโมชั่นแบบแชทเนาะ1คำถาม35 2คำถาม50นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย